สวัสดีครับคุณมาม่าครับวันนี้คุณนำฮอมาจากไหนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นำฮอมาจาก กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
เป็นไงครับสภาพอากาศวันนี้ที่ขับเครื่องมาครับ
สภาพอากาศวันนี้นะครับ ถือว่าอุปสรรคเยอะครับ รถเยอะครับผมขับรถครับไม่ได้ขับฮอครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผมครับ
ทำไมมีล้ออ่ะทำไมมันมีล้ออ่ะ
แล้วเอา วิ่งเวลาที่เป็นหลุมครับ
อ๋อแล้วไอ้หัวข้างหน้าคืออะไรฮะ
ของหน้าเป็นตัวค้ำยันข้างหน้าครับ
ทำไมพัดลมมีสองใบฮะ
อันนี้เขาเรียกใบพัดครับ
อ๋อใบพัดเอาไว้ทำอ๋อนึกว่าใช้เป็นพัดลม
ผมไม่เรียกพัดลมครับ ครับไม่ใช่ครับตัวนี้ ปรับเกียร์ไม่ได้เหมือนพัดลมนะครับ
อ๋อ อันนี้จะขับไปไหนครับ
ไปดูน้ำท่วมครับ
อ๋อนึกว่ามาดูดน้ำจาก น้ำที่มันท่วมแล้วไปปล่อยที่ไม่ท่วม
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับ
อืม มีอะไรต่อไหมฮะ
ไม่
ไม่ไอ้ดำๆคืออะไรไอ้ดำๆอ่ะพาชมหน่อยพาชมหน่อย
ก็ดู ครับดูครับ ไอ้ดำๆนี่คือถ้อยเสียครับ
อ๋อถ้อยเสียใหญ่มากครับ
ถ้อยเสียครับ ข้างหลังนั้น
คืออะไรฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะครับ
ไม่ทราบ
ดูภายในครับ
ไอ้นี่คืออะไรฮะไอ้ดำๆเนี่ย
อันนี้คือไฟครับ
ไฟอ๋อ
ครับ
ครับ
ดูห้องโดยสารนะครับ
ห้องโดยสารครับ
อัดมาได้ยังไงครับ14-15 คนนะครับ
โอ้โห
เนี่ยดูมา เชิญดูรอบๆนะครับ เชิญดูรอบๆนะครับ
ครับผมครับ หวยต้องออกนี่แน่เลยวันนี้
ครับ